สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามนะคะว่าธกสเนี่ยมีมาตรการอะไรเข้ามาเยียวยาเกษตรกรบ้างนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธกสเขาขอมาตรการออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเขาแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ ก็คือ part ในส่วนของบรรเทาพักชำระหนี้แล้วก็ฟื้นฟูนะคะ ในสำหรับ อี พี แรกเนี่ยค่ะ ขอพูดถึงเรื่องการพักชำระหนี้ไปก่อนนะคะ คือธกสเนี่ยค่ะเขาแยกการพักชำระหนี้ออกเป็นข้อแรกเลยก็คือพักชำระหนี้กับเกษตรกรเดี่ยวๆเลยนะคะ พักเงินต้นให้ หนึ่ง ปีนะคะ แต่สำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอส เอ็ม อี เองนะคะ สหกรณ์การเกษตรนะคะ สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์บริการ วิสาหกิจชุมชน กองทุนหมู่บ้านนะคะ จะพักให้ระยะเวลา หก เดือน ทั้งนี้จะไม่รวมในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์ที่เป็นรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นในส่วนของตัวราชการนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ธกส.เขายังยื่นมือเข้ามาช่วยในกรณีที่ลูกค้าเขาอะค่ะ ติดหนี้สินเชื่อใหม่นะคะ หนี้สินเชื่อใหม่คือหนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นถูกไหมคะ แล้วมีกำหนดชำระตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ยาวไปถึงพฤษภา ถ้าคุณมีหนี้ในช่วงนี้ คือธกส.เขา ยอมที่จะให้คุณพักชำระหนี้ ดึงสโตกการพักชำระหนี้ออกไปอีก หก เดือนนะคะ โดยให้คุณไปติดต่อกับธกส.ได้เลย ถ้าคุณต้องการพักชำระหนี้ในส่วนตัวนี้นะคะ เป็นการชำระพักชำระหนี้ที่เขาเรียกว่า พักชำระเงินต้นสินเชื่อฉุกเฉินนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ธกส.เขา ยังช่วยคุณอีกในกรณีที่ คุณนะคะไปเป็นหนี้นอกระบบ ยังสามารถที่จะยืดการพักชำระหนี้นอกระบบได้อีกหนึ่งปี นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีหนี้ใหม่ ถ้าเป็นหนี้ในระบบที่มี ระยะเวลาที่ต้องจ่ายเงินตั้งแต่เดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงพฤษภา ให้คุณไปยื่นเรื่องขอพักชำระหนี้ต่ออีกหกเดือนถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณมี หนี้นอกระบบ คุณก็สามารถที่จะไปยื่นขอพักชำระหนี้ได้เหมือนกันในระยะเวลาอีกหนึ่งปีนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะ ในการพักชำระหนี้แล้วเนี่ย ธกส.เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้อัดฉีดเข้ามานะคะ วงเงินที่เขาอัดฉีดเข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยเงินที่เขาอัดฉีดเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาต้องการเอาเข้ามาช่วยในส่วนของโครงการพวกสินเชื่อฉุกเฉินนะคะ ให้กับเกษตรกร แล้วก็ครัวเรือนของเกษตรกรนะคะ โดยให้กับเกษตรกรเนี่ยค่ะ ให้กู้ในดอกเบี้ยที่ต่ำเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือนนะคะ วงเงินกู้ต่อคนเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ กำหนดการชำระคืนเนี่ยสองปีหกเดือนนะคะ สองปีหกเดือนเลย นั่นหมายความว่า คุณสามารถกู้เงินได้หนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยการกู้ครั้งนี้ไม่ได้ใช้หลักประกันใดๆเลยนะคะ การชำระของคุณอ่ะคุณสามารถชำระคืนในช่วงเวลาสองปีหกเดือนในเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้ คุณสามารถผ่อนจ่ายเป็นงวดได้ ถ้าใครต้องการในการที่จะขอสินเชื่อ ส่วนนี้ค่ะส่วนที่เขาปล่อยออกมาให้เนี่ยเป็นสินเชื่อฉุกเฉินเนี่ย สามารถติดต่อได้หมดเขตวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะตัวธกสเองอ่ะยังสนับสนุนสินเชื่อใหม่เพื่อนำไปสู่การลงทุนและการฟื้นฟูการผลิตผ่านโครงการสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการเมื่อกี้เขาช่วยสำหรับรายเกษตรกรบุคคลแล้วต่อมาก็ช่วยผู้ประกอบการนะคะแล้วก็สถาบันการเกษตรนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณร้อยละสี่ต่อปีนะคะวงเงินเนี่ยเขาอัดฉีดมาประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยข้อจำกัดของเขาก็คือขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของธนาคารนะคะที่จะให้การอนุมัติสินเชื่อฉุกเฉินและสินเชื่อฉุกเฉินเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำนะคะเปิดให้บริการภายในเดือนมกราเนี้ย <laughs> มกราเนี้ยที่เขาเปิดให้บริการนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นการบรรเทานะคะการพักชำระหนี้ของธกสที่ให้มานะคะ เดี๋ยว อีก อี พี หนึ่งจะเป็นการฟื้นฟูของธกสนะคะ ถ้าใครเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับคนอื่นหรือกับตัวเองนะคะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ